ชะอมที่โน้มกิ่งเห็นไหมคะ อันนี้ต้นใหญ่ นี่ค่ะ แตกทุกตาข้อเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ จะแตกตามตาข้อแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เนี่ยเริ่มแตกทุกตาข้อเลยนะ เห็นไหมคะ นี่อ่อนชี เนี่ยค่ะ แตกเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ การทำแบบนี้เราจะได้ยอดเพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ แตกเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆ ลองดูนะคะ พอโน้มกิ่งอย่างนี้แล้วก็จะแตกดีมาก ดูสิคะ เห็นไหมคะ เหมือนกับเราได้ยอดเพิ่มนะคะ ดูสิคะที่เขาแตก เห็นไหมคะ ทุกตาข้อเขาจะแตกมาแบบนี้ เห็นไหมคะ อันนี้ค่ะ เต็มเลยเห็นไหมคะ อันนี้ออนก็เอามาให้ดูให้ชมกันนะคะว่าการโน้มกิ่งแบบนี้แล้วเขาแตกตาข้อดีค่ะ แตกยอดเยอะ ทำให้เราได้ผลผลิตเพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้แค่ต้นเดียวเห็นไหมคะ ที่เขาแตกออกมาสองกิ่งแบบนี้ยาออนก็จับมาทำแบบนี้เลย เห็นไหมคะ นี่สองต้นเท่ากับต้นนี้เนี่ย อันนี้ค่ะ อันนี้ก็พอได้กินแล้วนะคะสองต้นนี้ นี่ค่ะ พอเขาโตขึ้นมาเนี่ย พอเลยค่ะ พอกินเลยค่ะ เยอะมาก เห็นไหมคะ จะเป็นด้านล่างด้านบนเนี่ยเขาแตกตากิ่งหมดเลย เห็นไหมคะ อันนี้ก็แตก เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะกำลังแตกตากิ่งเล็กๆเยอะๆเลย เยอะมากเลยเพื่อนๆดูสิคะ ได้ผลนะคะแบบนี้ เห็นไหมคะ ยาออนชอบมากเลย ทำเป็นรั้วได้ด้วย เห็นไหมคะ เป็นรั้วในตัว